คุณดูนะคะว่า โอ้ยมีแต่ข่าวดีฮาลาลโอท็อปคุณคะโอท็อปไม่ธรรมดานะคะ ใครที่ได้สมุนไพรเป็นโอท็อปเขาบอกว่ายากมาก ยากจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาตรวจเยอะมาก เอาน้ำไปตรวจ เอาสมุนไพรไปตรวจไปชง แยกน้ำแยกกาก โอ้ อันนี้คือเรื่องจริงนะ ตอนนี้โอท็อปเราโอท็อปแล้วก็อะไรนะฮาลาลอย.แล้วก็ใบ certificate ซ้อนกันนี่เข้าปีที่ 4 แล้วนะคะ ใบ cer ซ้อนกัน 3 ปีเนาะอันนี้เข้าปีที่ 4 นะคะ ใบส่งออกต่างประเทศอะค่ะ ใบ certificate นะคะ มาตรฐานเราแบบนะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงสินะ เพราะฉะนั้นคนที่มาขายกับเราก็ต้องเติบโตตามมาตรฐานของเราเช่นเดียวกันถูกต้องไหมคะ ฟังนะ คนกินอุ่นใจ คนขายก็รวย คนกินเห็นผลเกิดการซื้อซ้ำ คุณไม่ต้องห่วงเลย คนกินปากต่อปากบอกต่อบอกต่อบอกต่อ แล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดรายได้ พอคนกินเห็นผล เห็นคุณขายเกิดรายได้ เอ้า เฮ้ย งั้นฉันขายด้วยได้ไหม นี่คือวัฏจักรของออนไลน์ แต่ถ้าวันนี้อะค่ะ ของไม่ได้ผล ใช้แล้วไหนมันแป้งมันดี คุณก็ดูเอาเองค่ะ ไม่ต้องรองพื้น เป็นไงคะ สวยเด้งแบบนี้ ถ้าไม่ดีจริงไม่เกิดการซื้อซ้ำเป็นแสนตลับ คุณว่าจริงไหมคะ มีแป้งที่ไหนคะ ขายไม่ถึงปีแสนตลับ น้อยค่ะ เป็นไปได้ยากมากนะคะ นี่ไม่รู้ทะลุไปกี่แสนตลับแล้ว นี่กำลังจะบอกว่าอะไรคะ มันเกิดการซื้อซ้ำวนแบบนี้